ครับก็มาพามาอัปเดตต้นพันธุ์อโวคาโด ศูนย์สามสี่ ในเข่งนะครับ เบอร์สามนะครับ กำลังแทงยอดสวยๆนะครับ สายพันธุ์นี้จะเป็นลูกเขียวยาวนะครับ เหนียวมันหนึบนะครับ เม็ดเล็กนะครับ สายพันธุ์เวียดนามนะครับอโวคาโด ศูนย์สามสี่ นะครับ ต้นละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ครับแล้วแต่ทรงพุ่มนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้สายใหญ่นะครับ ที่ไร่มณีตานะครับ หรือมารับที่สวนนะครับ ก็พิกัดสวนก็บ้านหนองเดือดหมู่ที่สองตำบลช้างมิ่งอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ เบอร์โทรสวนก็ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ ยินดีให้คำแนะนำในการดูแลจนได้ผลผลิตนะครับ อันนี้ก็สวยๆนะครับ อโวคาโด ศูนย์สามสี่ นะครับ สาย พันธุ์แท้นะครับ จากไร่ปณิตานะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนต้นพันธุ์จากไร่ปณิตานะครับ ครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ